นี่จ้าพี่น้อง เครื่องเฮาก็ครบแล้วจ้า เฮาสิเฮ็ดปลาแดกบองเฮา เดี๋ยวเฮาก็คั่ว เนี่ย ตะไคร้เฮา ปลาร้าบอง สูตรของใครก็ของใครนะคะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นบ่ต้นขนุนยายติ๋ม เปิดพุ้นนะ ให้เบิ่งต้นขนุนซื่อๆ ดอก มาเบิ่งต้นข่าบัดทีนี้ ต้นข่ายายติ๋มสิเฮ็ดแจ่วบองจ้า ก็เลยให้เบิ่งกอข่า เพีย ข่า มาปีกายนี่ก็ยังให้เบิ่งอยู่ พุ้น ไผสิขุดข่าให้ <laughs> มะกรูดหล่น มะกรูดหล่นเนี่ย ต้นมะกรูดก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ต้นนี้ 10 กว่าปีแล้วเด้อนี่เด้อ พอได้กินอยู่จ้า เฮ็ดข่าไปกิน เฮ็ดอันแจ่วบองไปกินอยู่อังกฤษก่อนจ้าพี่น้อง
เอาแบบใดนี่ เอาอ่อนๆ
จ้า อันอ่อนๆ นี่ละขุดเลยเหง้านี่ เออ ขุดลงไปเลยจ้า แล้วก็ขุดไปฮอดพู้นเลย
ขุดเลยบ่
จ้า เนี่ยหม่องน้อยๆ นี่ก็ขุดเอาเลย สองอันตะเนาะนี่ เห็นบ่ จ้า ขุดเอาเลย เออ สวกเอาไปเลย มันจั่งสิได้เกิดใหม่ นั่นละ ง่ายขึ้นโลด <laughs> ข่าหญ้าเองดอก นั่นละ หม่องนั้นง่ายขึ้นเลย เออ นั่นละ นั่นละ นั่น นั่นละ
พวกเรามีเนาะยานี่
ข่าแก่ เอาข่าอ่อนนำแน่ มาให้เบิ่งคนขุด <laughs> หลานไพร่พี่น้อง หลานไพร่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอาเหง้าเดียวนี่บ่ย่านี่
จ้า จ้า
อันนี้น้ำ
จ้า เอาเลย สับเอาเลย สับเหง้าทางในน่ะ เออ
นี่นะ
เห็นบ่อันต้นที่อันงาน่ะ โอ้ งาน่ะ ว่าซั่น หน่อน่ะ ที่ว่ามันสีออกไปน่ะ สับเอาเลย จ้า
สับเอาไป
จ้า หม่องนั่นล่ะ <laughs> สับข่า มันสับง่ายกว่าสับหน่อไม้อยู่ใด นี่พี่น้อง งาแดง โอ้ งาแดง ว่าซั่นว่าป้า เจ้าที่ ข่าแดงพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดนี่ก็พอแหละ
หอมเป็นหอมแล้วเนาะ
ข่าเจ้าของมีแต่ว่าหากไปซื้อของผู้อื่นเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้ขุด งวดนี้ก็สิขุดเอาอยู่ดอก ครีมเอ้ย ย่าสิขุดเอาเมืออยู่ดอก นี่มะกรูดหน่อย
อันนี้ก็ตัดเอาแม่นบ่
จ้า นี่มาตัดเอาวางนี่นะ หม่องงาแก่ๆ มันนี่ ตัดเลย ตัดนี่เลยนี่
จังซี่เลยบ่
นี่ตัดเลย เออ
อันเดียวนี่บ่
หลายอันอยู่ โอเค ตัด ตัดเลย ตัดนี่นะ นั่นละ ได้บ่ <laughs> เสียมสับจั่วออกมาเลย นั่นละ <laughs> ไปบัดนี้เฮา <laughs> โอ้ย พี่น้อง สิพามาเบิ่งหมากขนุน ขนุนหนุนนำนี่ อ้าว บ่แม่นสุกแล้วบ่นี่ พี่น้องเบิ่งแหน่ ขนุนสัน วะ <laughs> ตาตีละได้ สุกแล้วนะฮะ
บ่ทันได้หอม
ทันได้หอม ถ้าหอมมันก็สิบ่เละบ่ฮะ ปอกกระเทียมเฮ็ดแจ่วบองจ้าพี่น้อง ปอกหอมปอกกระเทียม ตะไคร้นี่สิบ่คั่วเด้อจ้า ตะไคร้นี่สิเอาสดๆ ตำสดๆ ข่าก็สิเอาสดๆ เพราะว่าไม่อยากคั่ว คั่วแค่พริกก็พอแล้ว ปลาร้าบองก็จะทำปลาร้าดิบนะคะ เราจะไม่คั่วไม่ผัด <laughs> หั่นข่าจ้ะพี่น้อง เครื่องเฮาครบแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาก็คั่ว เนี่ย ตะไคร้เฮา ปลาร้าบอง สูตรของใครก็ของใครนะคะ นี่มีปลาร้าสับอยู่จ้า เขาบดมาแล้วนะคะ ปลาร้าบด เราก็จะทำสองกระปุกนี้ค่ะ นี่เครื่องเฮาก็เตรียมแล้วแล้วพี่น้อง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด อันนี้ก็หอม กระเทียมเฮาคั่วเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาตำกันนะคะ พี่น้องเฮาก็ตำตะไคร้ใส่จ้า ตำตะไคร้ พอละละละ ย่าว่า มันสิบ่ได้หยำ
อันนี้บ่หวาน
จ้า เอาอันนั้นลงมาใส่บาดนี้ หอมกับกระเทียม
ใส่มือเลยเนาะ
จ้า แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ตำเลยบาดนี้ ออกมาตำทางนอกพี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่เว็นจนค่ำ <laughs> นี่แหละเขาถึงบอกว่าตำปลาแดกบอง ตำปลาร้าบอง อันนี้นะตำแน่ๆ <laughs> ตำแท้ๆ ใส่ครกตำ ให้หลานไพร่ตำพี่น้อง ไพร่สันใหญ่ <laughs> อิ๊ว
หลานไผ่หลานชายเพิ่นติ ว่ามันสร้าง
กำลังสิแหลกพี่น้อง แหลกแล้วเฮาก็สิตำข่าใส่เด้อจ้าบัดนี้ ตำข่าใส่แล้วเฮาก็สิเอาปลาร้าลงแล้วก็ปรุงเลยจ้าบัดนี้ ใส่ข่าลงพี่น้อง เครื่องหลายหลาย ปลาแดกสองกระป๋องน้อยๆ มักเครื่องจ้า
ใบมะกรูดก็ลงน้ำเลยบ่ย่า
จ้า ลงไปเลย ตำเยาะแยะเยาะแยะสองสามบาด เฮาก็สิได้ใส่ตอนปลาร้า เอ้ย ไม่ใช่ ปลาร้าสับ ปลาร้าบดพี่น้อง บ่ได้สับดอก ซื้อปลาร้าเขาเจ้า ที่เขาเจ้าบดแล้ว อ่ะ ทรพี <laughs> คันสิตำแต่เว็น มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย ก่อมันนี่ ฮ้อนแดด บ่เป็นตาอยู่ มันสิเป็นวินแดดนะ ก็เลยมาเฮ็ดยามมื้อแลง เปิดครกนี่แซ่บเป็นแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ตำจนครกแตกเบิ่งแหน่ จั่งใดล่ะบัดนี้เฮา
ครกนี่ใส่มา 20 กว่าปีแล้วเด้
ไปหาครกทางใดล่ะบัด อุ้ย ฝีมือผู้เฮ็ดครกแตกแม่
ครกแตก ครกแตกพี่น้อง ครกแตก เดี๋ยวไปหาครกใหม่ก่อนจ้า
เอามาละ
จ้าพี่น้อง เฮาก็มาใส่ปลาแดกเลยจ้า เปลี่ยนครกใหม่เด้อจ้า ตำแล้วจนครกแตกพี่น้อง ค่ำมืดกะแฮงมืดเข้าไปอีก
หาครกขึ้น
ใส่สองกระปุก
อุ้ย งาพอดีเลยกระปุกมันน่ะ เอาใส่คือเก่าเนาะ
จ้า
เดี๋ยวคือเก่า บ่ต้อง
ซิมเบิ่งเด้อยาย ยายจะซิมดูให้ดูนะคะ โอ้
เอาข้าวเหนียว
นัว ปลาแดกปลาค่ออันนี้ค่ะ ปลาค่อก็คือปลาช่อนเด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้แบบนี้ไปซื้ออยู่บิ๊กซีเด้อพี่น้องเด้อ นี่กระป๋องมัน ปิดอย่างดี ซีลอย่างดีพี่น้อง 350 กรัม ปลาร้าปลาช่อน ยายติ๋มก็สิใส่มะขามเปียกเด้อพี่น้อง ขามเปียกนะจ๊ะ ปรุงเลยจ้า
ปวดใจบ่นี่
จ้า แล้วยายชูนี่ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปากอย่าปาก จวด พอสะก่อน ขอน้ำตาลนิดนึงค่ะ ขอน้ำตาลนิดนึงนะคะ ไปปรับรสชาติจ้า
อุ๊ยพอดีหลายอย่าง
ใส่พริก ใส่พริกลงไปจ้าพี่น้อง พริกอันนี้เผ็ดเผ็ดเด้อ ใส่เบิดนี่มันสิกินได้บ่ฮะ
อุ้ย
แต่เราเน้นเครื่องนะคะ เราไม่ค่อยเน้นพริกเท่าไหร่
พอละเนาะ
จ้า
หรือสิเอาอีก
ตำซะก่อน ถ้าบ่พอเราจะใส่ใหม่ หอมขนาดเลย นี่ดูชัดๆไปเลย ชิมจ้าพี่น้อง ชิมกันด้วยจ้า เดี๋ยวเติมเครื่องอีก
มันผสมเนาะ
ผสม เติมยายชูอีกพี่น้อง เติมน้ำมะขามเปียกอีกจ้า ยายชู อันนี้น้ำตาลนะคะ เมื่อกี้ยายชู ขอน้ำตาลสัก2ช้อน ยายชูอีกจักหน่อยก็ได้ ยายชู
ใส่หน่อยก็สิเครียดเนาะ
ใส่หน่อยเขาสิเครียดเขาสิว่าบ่แซ่บ <laughs> เฮานี่ล่ะว่าบ่แม่นเขาดอกว่า เดี๋ยวค่อยชิมนะคะ อ่ะชิมมึงหนูหนูใหญ่มันชิมก็ได้ ชิมอีกหน่อยนะคะ
ใส่ว่าแซ่บยารอบนี้
ชิมพี่น้องชิม
แซ่บแล้ว
เฮ็ดน้ำจิ้มขาหมูอยู่ค่ะไปซิมมันนั่นก็ละเหลืองเลยได้บัดนี้
แซ่บแล้วพอแล้วพี่น้องแซ่บแล้วนัวเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มสิตักใส่กระปุกไว้ไปกินอังกฤษจ้าบัดนี้ตำจนโคกแตกพูดได้พี่น้องเอ้ยเพื่อห้องในโคกโคกไปนี่แตกเลยจ้าแตกกลางเลย <laughs> อี ตำจนครกแตกนะคะ ตำปลาร้าบอง พี่น้องจ๋า ยายติ๋มก็ใส่กระปุกแล้วจ้า ปลาร้าบองเฮา ใส่กระปุกเก่าเพิ่น อันนี้ยายติ๋มสิเอาไปอังกฤษจ้า สองกระปุก สองอันนี้ อันนี้ก็สิเอาไว้กินอยู่นี่จ้ะ ไว้กินอยู่เมืองไทย นี่พี่น้อง สีสันใช้ได้สวยงามจ้ะ เนี่ย ใส่กระปุกไว้กินนะจ๊ะ ยุคนี้เราต้องประหยัดจ้ะพี่น้องจ๋า ตำแจ่วบองกินกับผักลวกผักสดก็แซ่บจ้า ไข่ต้มจักสองฟองก็โอ้ อร่อย ยายติ๋มมักกินอาหารแบบอีสานอีสานจ้ะพี่น้อง มีแจ่วบองนี่กับผักนี่ก็กินได้แล้วจ้ะ ไข่ต้มสองหน่วย หรือว่าปีกกงปีกไก่ทอดจั่งซี้นะ ก็แซ่บแล้วจ้ะ ก็แล้วแล้ว เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ตักใส่ถ้วยไว้ถ้ากินจ้ะ เดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งเด้อ นึ่งข้าวเหนียวข้าวก่ำจ้า แซ่บ รสกลมกล่อมเค็มพอดี เฮาเฮ็ดเองเนาะ ก็เลยปรุงตามใจเฮาจ้ะพี่น้อง ไผมักรสชาติแบบใดก็ปรุงตามใจจ้ะ กับแกล้มถั่ว แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ยายติ๋มก็สิกินปีกไก่ทอดจ้ำแจ่วบอง กับผักกับถั่วจ้า นี่ไง ปีกไก่ทอดเฮา แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ นี่จ้า ข้าวเหนียวของเรา เหนียวดำกับขาวนะคะ อยากกินแบบนี้พี่น้อง ข้าวขาวข้าวดำจ้า ในอารมณ์ที่ว่าอยากกินข้าวขาวข้าวดำ เป็นสีขาวสีดำ ถ้ายายติ๋มอยากกินแบบดำล้วน ยายติ๋มก็สิแช่ข้าวขาวกับข้าวดำใส่นำกันจ้า อยากกินแบบขาวกับดำ เฮาก็สิแช่คนละกะละมังจ้า แล้วเฮาก็เอามานึ่ง มันก็สิเป็นแบบนี้ อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ปลาทู ขนมจีน ถั่ว เฮาก็สิยำขนมจีนกินจ้า ยำขนมจีนกิน แต่ยำขนมจีนยายติ๋มสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้า ยายติ๋มก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีปีใหม่ไทยจ้า สวัสดีค่ะ